Lost in stars, reaching for who we are. Lost in Mars, never going down for what? Won't you follow me, my dear? I've got plans for you up here. So this one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear. Lost
ครูแอมครับ
Baby, baby, lost in love, lost for cause, but now I found you. Won't you follow me, my dear? I've got
ได้ตอบรับว่าเอ๊ะเต็มใจก็ฮะคัดข้องก็ฮะนะเจ้าหรือว่ายินดีที่จะรับน้องเอเนี่ยเข้าไปเป็นเขยในบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องแอมนะเจ้ายังไงก็ขอพระคุณแล้วก็ขอสู่ขออย่างเป็นทางการในวันนี้เจ้าขอบคุณเจ้า
ยินดีต้อนรับเจ้าจะช่วยดูแลแล้วก็คอยสั่งสอนน้องเอหรือว่าที่เขาสมาชิกคนใหม่ที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวเจ้าขอบคุณเจ้า
I will be waiting, be waiting for only you, my dear.
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear, my dear, my dear.
When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're seventy.
And baby, my heart could still fall as hard at twenty-three. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe just the touch of a hand. With me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my
ผมคงเป็นตัวแทนของหลายท่านนะครับ ได้อำนวยพรนะครับ อ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมู่เฮาทุกคนในงานนะครับ นับถือ อันมีพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พระเจ้าแก้วมรกต พระธาตุลำปางหลวง ครูบาเจ้าเกษมเขมโก ปอเจ้าทิพย์จ้าง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาประเทศเฮาได้มาประทานพรอันประเสริฐสุดให้กับเอและครูแอม มีความสุข มีความเข้าใจในฮัก มีการให้อภัยกัน และก็อยู่กันตลอดชีวิต มีความรุ่งเรืองในอาชีพหน้าที่การงาน และก็รักตลอดไปครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ก็ขอให้ทั้งสองท่าน จงถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร เป็นกู้ชีวิต แล้วก็มีหลานน้อยๆคือคุณพ่อถึงสองฝ่าย และคุณแม่ถึงสองฝ่ายได้ดูแลนะเจ้าท้ายนี้ก็ขอให้คู่บ่าวสาวจงเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
จากวันนี้ไปน้องสองคนจะต้องจับมือกันเพื่อเผชิญหน้าเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อไปถึงจุดหมายปลายทางนะเจ้า ในวันนี้ก็ขออวยพรให้น้องทั้งสองนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานสุขภาพนะคะ ขอให้น้องสองคนนั้นเป็นผู้ที่มีสติปัญญา เป็นผู้ที่ประกอบไปด้วยความดีทุกประการนะคะ ขออวยพรให้น้องประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ขอบคุณค่ะ
ผมขอ
อวยพรให้คู่บ่าวสาวนะซึ่งเป็นสุดที่รักของผม ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะเท่าที่ก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานนะครับครับ และขอขอบคุณเกียรติที่มาในงานเป็นสักขีพยานวันนี้ด้วยความเคารพไม่มีอะไรที่จะแทนคำว่าขอบคุณทุกท่านนะครับ
กระผมมีความรู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านมาในงานวันนี้นะครับ ผมก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาว จงพบแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน ตลอดกาลเถิดนานเถิด
สาธุ
ครับ
ทีนี้ก็จีอยากจะบอกเจ้าบ่าวต่อหน้าทุกคนก็ว่า ก็จะดูแลทุกอย่างค่ะบ่ว่าจะเป็นฝั่งของแอมเอง หรือว่าฝั่งของครอบครัวเอเอง ก็จะดูแลช่วยช่วยกันดูแลกันไปเรื่อยๆ มีปัญหาก็จะช่วยแก้ มีสุขก็จะร่วมเสพอยู่ด้วยกันเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือกับ
ผมก็อยากจะบอกว่าจะไปจมนักครับเนาะถึงวันนี้คือแบบเหมือนนอนรับฝันหันแต่นางอะครับ อ่ะโอเคครับ จะได้ผมก็ขอบคุณนะครับ แขกทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับ ผมก็ขอสัญญาว่านะครับ ผมจะรักครูแอมแล้วก็จะดูแลนะครับ เหมือนที่พ่อแม่ครูแอมคอยทนุถนอมครับ จะดูแลเมื่อใดเหมือนยังพ่อยังแม่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about
ขอให้ทั้งสองนะคะครองรักกันนานๆนะคะ มีลูกมีหลานเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้จำวันนี้ไว้นะคะ วันที่ทั้งสองคนมีความสุขที่สุด แล้วก็มีแขกทุกคนมาร่วมเป็นสักขีพยานของวันนี้ค่ะ ขอให้จดจำวันนี้ไปตลอดชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ
Hoping that you'll understand. Oh, baby, now, oh,
ขอให้มีความสุขครับผม แค่นี้
Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are.
Darling, we found love. Darling, we found love. Darling, we found love. Honey, now. Darling, we found love. Darling, we.